เอาละครับต่อเลยนะครับ ในแว่นแคว้นของพระเจ้าจักรพรรดิที่พระเจ้าจักรพรรดิครอบครองอยู่ พวกโจร ไม่ฮึกเหิมไม่ก่อการกำเริบขึ้นมา ก็นี้ฉันใดพระโยคาวจรก็ควรจะเป็นอย่างนั้น คือไม่ควรทำกามวิตกพยาบาทวิตก และวิหิงสาวิตกให้เกิดขึ้น เมื่อตะกี้ได้อธิบายกามวิตกไป พยาปาทวิตก คืออย่างไร ก่อนอื่นคำว่าพยาบาทเป็นชื่อของโทสะนั่นเอง โทสะเป็นไปหลายฐานะ เป็นเพียงโกธะความโกรธก็ได้อุปนาหะความผูกโกรธ ก็ได้ อาฆาตก็ได้พยาบาทถึงที่สุด แต่บางทีคำว่าพยาบาท นะท่านหมายรวมโทสะทั้งหมดนั่นแหละ นะเรียกซะว่าพยาบาท เกี่ยวกับว่าเป็นธรรมชาติที่ทำให้จิตถึงความพินาศ วิตกที่เป็นไปกับโทสะ คือ ความตริตรึกนึกคิด ข้อเสียของคนอื่น ที่ เกี่ยวกับการทำตนให้เสียหาย ทางวาจาบ้างทาง กายบ้าง นึกถึงคำพูดของเขานึกถึงการกระทำของเขาว่างั้นเถอะ ว่าเขามาพูดอย่างนี้กับเราเขาทำอย่างนี้กับเรา ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องเสียหาย พอตริตรึกนึกคิดอย่างนี้แล้วโทสะก็เกิดขึ้น นะวิตก ที่ตริตรึกนึกคิดอย่างนี้เขาเรียกว่าพยาปาทวิตก นะบางทีสงบยากนะ คนอื่นมาแนะให้สงบอย่าไปคิดถึงความไม่ดีของคนอื่นเลยนะ แม้เป็นคนนับถือเหมือนกับว่าจะเชื่อถือแต่ว่า ในใจจริงๆเนี่ยมันคอยนึกถึงอยู่นั่น ทำไมมาทำอย่างนี้กับเราทำไมต้องมาพูดอย่างนี้กับเราเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อยอะไรอย่างนี้ ยิ่ง นึกไปยิ่งตรึกไป ความโกรธก็ยิ่งพลุ่งพล่าน ก็ยิ่งสงบได้ยาก แล้ววิตกเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อถีนมิทธะด้วยนะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะนอนไม่หลับเอาหงุดหงิดขัดเคือง นะโดยประการต่างๆวิหิงสาวิตกนะวิตกที่เป็นไปกับความคิดเบียดเบียน เจตนาให้คนอื่นก็ถึงความลำบากนั่นแหละเขาเรียกว่าวิหิงสา จะทำอย่างไรตึกไปนะครับเขาถึงจะ เดือดร้อนโดยประการนั้นเดือดร้อนโดยประการนี้ เพราะฉะนั้น คราวนั้นวิตกที่พลั่นไปนั้นเขาเรียกว่าวิหิงสาวิตกไป อันนี้คือองค์ที่สองแห่งพระเจ้าจักรพรรดิที่พึงถือเอา ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นเทพยิ่งเหล่าเทพ ทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่า วิตกโกปัสเมจะโยระโต อสุภังภาวยเตสทาสโตเป็นต้น ก็ภิกษุรูปใดยินดีในทำเครื่องสงบวิตก มีสติเจริญอสุภฌานตลอดกาลทุกเมื่อ ภิกษุรูปนี้จักกระทำตัณหาให้สิ้นสุดไปได้เลย ภิกษุรูปนี้จักตัดเครื่องผูกแห่งมารได้เลย คำว่ายินดีในธรรมเครื่องสงบวิตก คือยินดีใน อสุภฌานนั่นเอง อสุภฌาน แปลว่าฌานที่สำเร็จจากการเจริญอสุภกรรมฐานนะครับ ซึ่งแสดงถึงสภาพไม่งามของร่างกาย เกี่ยวกับว่าตายมา 2-3 วันขึ้นอืดขึ้นพอง ตายมายิ่งกว่า นานวันกว่านั้นก็ขึ้นเขียวคล้ำตายไปยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็มีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จนกระทั่งสำเร็จฌาน ฌานนี้เกิดจากอารมณ์ ที่ไม่งามที่เรียกว่าอสุภก็เลยเรียกว่าอสุภฌานไป มีสติเจริญอสุภฌาน คือมีสติ เจริญอสุภกรรมฐาน อันให้สำเร็จอสุภฌานนั่นเอง ตลอดกาลทุกเมื่อ ภิกษุรูปนี้จะกระทำตัณหาให้สิ้นสุดไปได้คือตัณหาจะสิ้นสุดไปเพราะเหตุนี้ จึงอยู่การเจริญอสุภกรรมฐานไม่ใช่เป็นการเจริญวิปัสสนา แต่คนเจริญอสุภกรรมฐานแล้วที่จะไม่เจริญวิปัสสนาไม่มี เป็นอย่างนี้ เห็นสภาพร่างกายไม่งามเป็นปฏิกูลน่ารัง หมดความยินดีในอัตภาพร่างกายลงไปเยอะแยะ ใจก็จะน้อมไปในอันที่จะพ้นจาก ไอ้กายนี้ พ้นได้ยังไงพ้นได้โดยการเจริญวิปัสสนา กำจัด ตัณหาอันเป็นเหตุแห่งกายสิ้นไป ไม่งั้นไม่มีอุบายวิธีอื่นที่จะพ้นได้หรอก เอาแต่รู้ว่าไม่งามอย่างเดียว ไม่เจริญวิปัสสนายังไงยังไง ถ้าได้ฌานก็ต้องไปเกิดเป็นรูปพรหม ด้วยฌานนั้นสิ้นกำลังฌานก็ต้องกลับมาเกิดในชั้นกามาวจรนี้อีก เป็นอย่างนี้ก็เป็นอันว่าจะต้องมีอัตภาพร่างกายที่เป็นไม่งามนี้ไปกันไปเรื่อยๆ มีอุบายวิธีเดียวต้องเจริญวิปัสสนาจึงจะพ้นได้ เจริญขนาดจนได้ฌาน นะไม่ใช่ย่อยเลย เพราะฉะนั้นจะต้อง คิดปรารภเจริญวิปัสสนาเพื่อพ้นอันนี้แน่นอน
อาจารย์ครับฌานเนี่ยเป็นการกระทำที่ น่ายินดีน่าติดใจอยู่มาก
ไม่ใช่หรอกมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ คือว่าถ้าฌาน พวกกสิณ 10พรหมวิหาร4อารูป4ยังไม่อาจจะกำจัดวิปลาสได้ จึงมีได้แม้ในภายนอกศาสนา แต่ฌานไหนที่เจริญแล้วกำจัดวิปลาสได้ สยบวิปลาสได้ฌานนั้นมีเฉพาะในพระพุทธศาสนา คืออสุภกรรมฐาน แล้วก็ ความเป็นปฏิกูลในอาการ32ก็ได้อันนี้ก็ได้ฌาน หรือว่า อาหารเลปฏิกูลสัญญาก็ได้ฌานแต่แค่อุปจารฌาน ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็ได้ฌาน แค่อุปจารฌานก็กฌานนั่นแหละนะครับ พวกนี้มีเฉพาะในพระพุทธศาสนา นะครับมรณสติอีกระลึกถึงความตาย เพราะว่ากรรมฐานเหล่านี้ล้วนแต่สยบวิปลาส อยากจะถามไวยพิปฏิภาณสักเล็กน้อย เจริญ มรณสติ กำจัดวิปลาสอะไร กำจัดวิปลาสว่าเที่ยงนิจจวิปลาส ความสำคัญว่าเที่ยงยั่งยืนมีกันอยู่เรื่อยไปอย่างนี้จะถูกสยบไปเพราะ เจริญมรณสติ ถ้าหากว่าเจริญ อสุภกรรมฐานนะหาผมได้ใจผมขอถามอีก จะกำจัดวิปลาส สุภวิปลาสแต่ความ เห็นคลาดเคลื่อนว่างามในกายที่ไม่งามอย่างนี้เป็นต้น กรรมฐานเหล่านี้มีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าจะทรงอุบัติเกิดขึ้น แม้ก็มีการเจริญฌานกันอยู่แล้วก็ตาม ก็ล้วนแต่เป็นฌานที่ไม่ได้กำจัดวิปลาสบรรเทาวิปลาส เพราะว่า อุบาย รู้เท่าทันวิปลาสกำจัดจนกำจัดวิปลาสได้พระพุทธเจ้าเท่านั้นตรัสรู้และประกาศ ศาสดาในลัทธิอื่นไม่รู้ โดยเฉพาะอัตตาวิปลาสไม่มีทางจะรู้เลย สำคัญว่าเป็นอัตตา เจริญสมถกรรมฐานก็เถอะนะถ้ามีการแยกธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ จตุธาตุววัฏฐาน กรรมฐานนี้ชื่ออย่างนี้นะครับ ก็บรรเทาอัตตวิปลาสลงไปได้เยอะ เพียงแต่ว่าไม่อาจจะกำจัดได้เด็ดขาด เพราะว่าไม่มีการยกขึ้นสู่ความเป็นนามเป็นรูป นะครับก็อยู่แค่นั้น ไอ้การที่จะให้ ไอ้ความสำคัญผิดว่าเป็นอัตตาสยบลงไปตามลำดับ จนกระทั่งหมดไปสิ้นเชิงคราวบรรลุโสดาปัตติมรรคมันต้อง เนื่องกับนามรูป เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพอเจริญอสุภกรรมฐานยินดีในวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาแล้ว ในที่สุดก็จะทำตัณหาให้สิ้นสุดไปได้ ภิกษุรูปนี้จักตัดเครื่องผูกแห่งมารได้ แลเครื่องผูกแห่งมารก็คือตัณหานั่นแหละ นะผูกสัตว์ให้ติด อยู่กับมารนะครับ มาร คืออะไรทราบไหมในที่นี้หมายเอาอะไรเครื่องผูกแห่งมาร นะ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะ ตัดเครื่องผูกแห่งมาร เครื่องผูกแห่งมาร อย่างเทวบุตรมารจะผูกสัตว์ทั้งหลายได้ก็เฉพาะคนที่ยังละตัณหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นเครื่องผูกของมารแน่ๆพระอรหันต์เท่านั้นนะ ที่มารทำอะไรไม่ได้ เพราะท่านไม่มีตัณหา นะและอะไรอีกอะ อภิสังขารมารกรรมดีกรรมชั่วนะฮะ กิเลสมารก็มีอยู่อย่างในบรรดามารห้า เพราะฉะนั้น จะหมายถึง อภิสังขารมารก็ได้เพราะอภิสังขารมารสามารถจะเป็นไปได้ก็เกี่ยวกับว่า มีตัณหาเป็นผู้ทำร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้นเป็นอันว่าตัณหานั่นแหละเป็นเครื่องผูกของมาร คือผูกสัตว์ให้ติดอยู่ในวัฏฏะ เหมือนโคที่เขาผูกไว้ ให้ติดกับหลักเสาหลักอย่างนี้เป็นต้น ขอถวายพระพรยังมีอีกองค์หนึ่งทุกๆวัน พระเจ้าจักรพรรดิจะเสด็จดำเนินไปตามแผ่นดินใหญ่ อันมีมหาสมุทรเป็นที่สุดเสาะหาสิ่งที่ดีและไม่ดีทันใด คำว่าเสาะหาสิ่งที่ดีและไม่ดีก็คือว่าทรงสำรวจตรวจสอบ ว่าสถานที่นี้เหมาะแก่การเพาะปลูก สถานที่นี้ไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกหรอก แต่ว่าเหมาะแก่การ ทำเป็นสระโบกกรณี สถานที่นี้ควรที่จะทำเป็นท่าน้ำให้คนก็มาใช้อาบกินกัน ส่วนสถานที่นี้ควรจะ เป็นสถานที่ สร้างเป็นที่พักอาศัยอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละคือสอหาสิ่งที่ดีและไม่ดี รวมทั้งนะพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลาย เท่าที่ ทรงเห็นว่าจะมีอยู่ในเว้นแคว้นข้อนี้ฉันใด ขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียรก็พึงพิจารณากายกรรม วจีกรรมมโนกรรมทุกๆวันโดยในว่า เราทำวันเวลาให้ล่วงไปไม่ถูกติเตียนโดยฐานะสามจะได้ไฉนหนอ ฐานะสามก็คือ กายฐานะหนึ่ง วาจาฐานะหนึ่ง ใจฐานะหนึ่ง แต่ละวันที่มันล่วงไป เราทำกิจ สมควรแล้วหรือไม่ การกระทำของเรานะ เปิดโอกาสให้เขาติเตียนหรือไม่จะทางกายก็ตามทางวาจาก็ตาม ทางใจก็ตาม ถึงแม้ไม่มีคนอื่นจะรู้จะเห็นก็เถอะแต่พระองค์ก็ตรวจสอบ ความประพฤติ ทางทวารทั้งสามของพระองค์ ว่าวันนี้ เราได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์บ้าง ข้อวัดปฏิบัติที่พระเจ้าจักรพรรดิควรทำเราทำแล้วหรือว่ายังไม่ทำ ถ้าหากว่ายังไม่ทำท่านก็จะทำเสีย วาจาเป็นต้นก็ทำนองเดียวกันเราควรที่จะแนะนำอนุศาสน์ ข้าราชบริพาร ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ในที่เป็นเรื่องที่สมควรจะแนะนำอนุศาสน์เราแนะนำอนุศาสน์เขา แล้วหรือยัง นะเรื่องอะไรบ้างที่เขาควรรู้แล้วเรายังไม่ ได้แนะนำให้เขารู้นะตรึกตรองอยู่อย่างนี้นะ อย่าให้เราต้องติเตียนตัวเราเองอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ทางใจอีกเหมือนกันไอ้ความคิดอย่างนี้ มันเป็นไปเพื่อยังคนอื่นให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่าเนี่ยคิดทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือเปล่า ทำตัวเองให้เดือดร้อนหรือเปล่าหรือว่าทั้งตนทั้งคนเองให้เดือดร้อนหรือเปล่า เราคิดอย่างนี้ดีแล้วหรืออย่างนี้เป็นต้นตรวจสอบสภาพจิตใจของพระองค์ นี่เป็นปกติของพระเจ้าจักรพรรดินะ เราก็ควรจะเอาอย่างบ้างเหมือนกันนะ ในนี้ท่านไม่ว่าไว้ท่านมาว่าไว้เกี่ยวกับพระโยคาวจร นะจริงๆแล้วเนื้อความในพระสูตรพระเจ้าจักรพรรดิก็คิดอย่างนี้แหละ ไม่ใช่เอาแต่ตรวจสอบสิ่งที่ดีและไม่ดีตามภาคพื้นดินแต่อย่างใด แต่ว่าท่านก็เกิดยกมาในฐานะอุปมาแล้วก็พูดอย่างนี้ ทีนี้พอมาเป็นพระโยคาวจรก็ต้องปรับให้เหมาะกับเรื่อง ถ้าเป็นพระนะ อ้าว ทางกายนะตรวจสอบ อุปัชฌายวัตรมีอยู่ อาจริยวัตร อุปัชฌายวัตรวัดที่ควรทำต่อพระอุปัชฌาย์ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ให้ท่าน ซักจีวรให้ท่านอย่างนี้เป็นต้นอะไรที่ควรทำให้แก่พระอุปัชฌาย์เราทำแล้วหรือยัง เราทำบริบูรณ์แล้วหรือถ้าทำแล้วก็ยังคิดอย่างนี้อีกมีอะไรขาดตกบกพร่องไหม อาจริยวัตรก็เหมือนกัน หรือถ้ามีวัดอื่นๆที่ต้องทำ เจติยังคณวัตร วัดที่ควรทำณลานเจดีย์โพธิยังคณวัตร วัดที่ควรทำณลานโพมีการปัดกวาดใบไม้ทำลานให้มัน สะอาด ให้คนที่เขามาไหว้เจดีย์ไหว้ต้นโพก็จะได้เกิดความเลื่อมใสเกิดความสะดวกกัน ก็เป็นอย่างนี้เป็นวัดปฏิบัติที่ต้องทำไอ้นี่ทางกาย ถ้าทางวาจาก็เกี่ยวกับว่าแนะนำอนุศาสน์นะพระภิกษุผู้บวชใหม่ นะเรามีหน้าที่นี้อยู่เราละเลยหน้าที่นี้หรือเปล่าหรือว่าทำ บริบูรณ์แล้วหรือยัง เรื่องอะไรที่เราควรแนะนำแต่ว่าเรายังไม่แนะนำบ้าง อะไรอย่างนี้ก็ตรวจสอบ ทางวาจา แล้วก็ เกี่ยวกับสิกขาบทก็เหมือนกันนะทางกายทางรวมเลยทั้งทางวาจา เราประพฤติอะไรที่เป็นการละเมิดสิกขาบทบ้างทั้งทางกายทั้งทางวาจาเลย นะแล้วใจของเราเราประกอบชอบในพระ กรรมฐานบ้างหรือเปล่า หรือว่ายังเวลาให้ล่วงไปเฉยๆ ปล่อยใจให้ไหลไปตามอารมณ์อย่างเดียว รูปบ้างเสียงบ้างกลิ่นบ้าง ไม่มีการ ทำสติให้ตั้งขึ้นบายเฉพาะหน้ากรรมฐาน ก็คอยตรวจสอบจิตใจอย่างนี้ เราก็มาปรับปรุงตัวเราเองสินี่อย่างนี้นะ จะมาเรียนมิลินทปัญหาควรจะทบทวนหรือเปล่าทบทวนอะไรอย่างนี้นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ไอ้ความคิดความอ่านของเราที่เราปล่อยนะ ปล่อยไปในเรื่องไร้สาระเรื่องมันเป็นสาระ ไอ้อย่างนี้ควรจะมีนะ ตลอดทั้งวันนี้เราทำกิจอะไรบ้าง ที่นับว่าเป็นประโยชน์ตนนำมาซึ่งประโยชน์ตน หรือว่าทำกิจอะไรเลอะเทอะไม่ได้กำหนดว่ามันเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์อะไรกันเอาเลย อย่างนี้ก็ได้ พระโยคาวจรก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ขอถวายพระพรนี้คือองค์แห่งที่สามแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ ที่พึงถือเอาขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงเป็นเทพยิ่งเราเทพทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ในอังคุตตรนิกายอันประเสริฐว่ากถมภูตัสสะเมรติทิวาวีติวัตตันตีติปปชิเตนะอภินหังปัจเจเวขิตแพง ผู้เป็นบรรพชิตพึงพิจารณาบ่อยๆว่าคืนและวันของเราผู้เกิดมาแล้วล่วงไป อย่างไรบ้างหนอดังนี้ แน่แม้คำพูดสั้นๆแต่กินใจความ มากเหลือเกินคือและวันของเราผู้เกิดมาแล้ว ขึ้นชื่อว่าเกิดมานะมันก็ต้องล่วงไปวันเวลา และปล่อยให้ล่วงไปเฉยๆหรืออย่างไร ปล่อยให้ล่วงไปเฉยๆในที่สุดความตายก็มาเยือน และก็เกิดคิดจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์มา เวลานั้นเดี๋ยวมันจะสาย เพราะฉะนั้น ไหนๆเราก็ไม่อาจจะหยุดยั้งความตายได้แต่เมื่อยังไม่ตาย นะยังประกอบกิจ ที่สมควรได้อยู่เราก็ต้องทำในกิจที่สมควรเท่านั้น ร่วงไปคำว่าร่วงไปอย่างไรบ้างเนาะก็คือร่วงไปโดยเป็นประโยชน์หรือโดยไม่เป็นประโยชน์นั่นเอง เดี๋ยวก่อนพอพูดถึงไอ้วันเวลาที่มันล่วงไปล่วงไปล่วงไปนะ เห็นในความคิดของคนที่ประมาทแล้ว มันก็สลดได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะทำ อะไรที่นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลก็ต่อเมื่ออายุมันมากกว่านี้ ให้แก่ ตอนเข้าวัดฟังธรรม ส่วนมากหมายเอาตอนเกษียณ พอเกษียณแล้วค่อยเข้าวัดฟังธรรม ประมาท อันดับแรกก็คือว่าอายุของตัวน่ะจะยั่งยืนไปถึงคราวเกษียณหรือไม่ ตัวไม่รู้ พอ ต่อมาอีก เอาละถึงเกษียณ มีอายุไปถึงเกษียณ แต่ว่าพอถึงเวลานั้นเข้าจริงๆไอ้ความคิดในอันที่จะทำประโยชน์ตนของเราน่ะมันยังอยู่หรือไม่ยังตั้งอยู่หรือไม่มันไม่แน่ เพราะว่าพอ ถึงเกษียณนะครับมันว่าง ไม่มีกิจอะไรต้องทำเหมือนอย่างในเวลาที่ยังทำงานทำการอยู่ ว่างเกินไปนะมันมีแต่จะปรารภจะทำไอ้กิจที่ไม่จำเป็นนะ พอถึงคราวนั้นก็จริงๆไม่เข้าวัดหรอกครับ อิสระเสรีอย่างนี้เรื่องอะไรไปเข้าวัดเนี่ยมันเสียมูด นะคราวนี้ก็ออกทัวร์ จริงๆพวกเกษียณนะล้วนแต่ว่าตั้งหน้าตั้งตาจะทัวร์เมืองจีนทัวร์อินเดียทัวร์ยุโรปทัวร์อเมริกา แผลนไปอย่างนี้ไปเป็นลมตายที่เมืองนอกก็ยังมีเลยนี่ พอไปทัวร์ไปเพลินเนี่ยนะแล้วก็จะให้หันกลับปุ๊บปั๊บเข้าวัดโอ้มัน ทวนกระแสเกินไปก็ไม่เอากันไปเลย เพราะฉะนั้นเมื่อยังมีความตั้งใจอยู่ก็อย่าให้มันถึงเวลานั้น ก็ต้องจัดการในเวลานี้ความตายมาถึงเข้าผัดเพี้ยนไม่ได้พระพุทธเจ้าบอก จะผัดเพี้ยนโดยข้ออ้างว่าลูกยังเล็ก พ่อแม่ยังเจ็บป่วย ต้องดูแลลูกต้อง ดูแลพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะความตาย หาความกรุณาไม่ได้ว่างั้น ไม่ยอมให้ผัดไม่ยอมให้เพี้ยน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องคำนึงถึงว่าไว้เสมอว่า วันนี้ ทำอะไรที่มันสมควรแล้วหรือยัง ที่จะเป็นประโยชน์ต่อแก่เราทั้ง ในปัจจุบันนี้ทั้งและก็ในภายภาคหน้าด้วย เป็นอย่างนี้ ลูกหลานเราที่เราเลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำจุน ด้วยความรักความปรารถนาดีทุกสิ่งทุกอย่างบางทีก็ทุ่มเทถึงกับคนก็บอกว่าสปอย เวลาเราจะตายก็จริงๆอ่ะคนพวกนี้ ไม่มีใครช่วยเราได้สักคนเดียว เราก็มีแต่ความคิดว่าเราจะพึ่งพาอาศัยเขายามแก่ยามเฒ่า ถ้าหากว่าเขา กุรีกุจอทำให้ด้วยความเต็มใจก็โชคดีไปแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราก็ช้ำใจนะพอเราตั้งความหวังเอาไว้สูง อีกอย่างถ้าหากว่าเราแก่เราเฒ่าช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้โดยเฉพาะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย และยังเป็นอย่างนั้นอยู่นานๆ จะเป็นภาระแก่เขาและเขาก็เหนื่อยหน่ายหงุดหงิด เพราะเขายังหนุ่มยังสาวยังมีกำลังวังชาจะทำกิจนั้นกิจนี้ได้โดยสะดวก เราเวลานั้นกลายเป็นคนเตะถ่วง ชีวิตเขาเขาก็จะหงุดหงิดจะเครียดเพราะ เราความเป็นอยู่ของเรา เรามีประสบการณ์มานานเราอ่านออกว่าคนมันเป็นอย่างนี้ซะแล้ว นะเราไปกลายเป็นตัวถ่วงความเจริญ พอเราอย่างนี้แล้ว คราวนั้นเรามีแต่ความช้ำใจ บางทีอยากจะตายถ้าเร็วๆให้พ้น ไม่ใช่อยากตายเพราะเห็น ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีปัญญาเห็นสัจธรรมอะไร ช้ำใจไม่อยากอยู่นะก็เรียกว่าเกิดปฏิฆะความขุ่นเคือง เป็นอย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาตายไป อย่าคิดว่าคนที่เราดูแลเป็นอย่างดีนะครับ จะไปเช็ดน้ำตาให้เราในนรก ถ้าเราตกนรกเพราะเรามัวแต่ใช้เวลาทำประโยชน์แก่คนพวกนี้ ก็เรียกว่าทำประโยชน์แก่คนอื่นถ้าจนลืมทำประโยชน์ตน ประโยชน์ตนก็คือกุศลของตนไปนรก พวกนี้ไม่มีเลยสักคนหนึ่งที่ไปตามเช็ดน้ำตาเราในนรก ตัวใครตัวมัน หรือว่าเขาตายก่อนเรา เขาได้ไปสวรรค์ไม่มีทางแล้วที่เขาจะมาคว้ามือจูงเราไปด้วยกรรมใครก็กรรมมัน แล้วเราก็ปรารถนาดีนะ ไปแล้วมันเหมือนกับไม่ให้ไป ใจก็ยังห่วงอาวรณ์อยู่นั้นนึกถึงอยู่นั่นแหละทำบุญทำกุศล อุทิศส่งไปให้อะไรมันก็ควรทำตามสมควรนั่นแหละ แต่เปล่าไม่ได้รับรู้อะไรเลย คนที่เป็นญาติเราที่ตายไปนะครับ แล้วยังมีความคิดถึงเรานับเป็นญาติกันนะ มันไม่มี เช่นว่าเขาไปเกิดเป็นเทวดาว่างั้น มีฤทธิ์อย่างเนี่ยเขาเรียกกรรมวิปากชาอิทธิ ฤทธิ์ที่สำเร็จจาก วิบากของกรรมพูดง่ายๆว่าพอเกิดเป็นเทวดาด้วยกามาวจรกุศลและกรรมที่ประณีต ได้ฤทธิ์นี่เลย เพราะฉะนั้น ก็ระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้ก็ระลึกชาติได้ก็โอ้คนนี้คนนี้เป็นแม่เราเป็นพ่อเราชาติก่อน นะสมมุติว่าเขาตายก่อนเรานะเข้าไปไง แต่ว่าไอ้ความรู้สึกว่าคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่นะมันหมดนะอย่าเข้าใจว่ายังมีอยู่ นะเพราะฉะนั้นเราแสนดียังไงนะพอเขาตายไปปั๊บเขาไม่มีความนึกว่าเป็นลูกเราหรอก เพราะอะไรทราบไหม มันมีเหรอครับ นะเทวดาเป็นลูกของมนุษย์มันมีเหรอ ไม่มีเขายึดอัตภาพใหม่แล้วอุปาทานขันธ์ใหม่แล้วว่านี่เรา ถึงอุปาทานขันธ์อันนี้นะครับ พ่อแม่ในชาติก่อนไม่ได้ให้มา มาจากกรรมก็เองเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกว่าเป็นลูกกันเป็นแม่กันมันหมด จริงๆสมมติว่า เขามาตั้งศพ บำเพ็ญกุศลในศาลาสัก7 วัน ถ้าเขาได้ ญาณระลึกชาติได้เขาก็จำได้นั่นแหละว่านี่เคยเป็นแม่เราในชาติก่อนแต่เขาจะหัวเราะเยาะเอามาเที่ยวไหว้ซากศพ นะมาเที่ยวร้องไห้กับซากศพที่ว่านอนอยู่ในโรง ทำไงโง่อย่างนี้คนเราว่างั้น เพราะว่าเขาไม่ได้นึกว่าเป็นเขาสักหน่อยในซากที่นอนในโรงอันนี้ต่างหากที่เขามีอยู่ไงมันก็ไปเลย ก็เห็นเป็นซากอย่างที่คนอื่นเขาเห็นนั่นแหละ นะมันตัดกันไปเลยเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องที่จะกลับมาเกี่ยวข้องกันอีกลำบากพอดีสัตว์ที่จะไปเกิด ในฐานะที่สูงและรู้ความเป็นไปในชาติก่อนของตนมันหายากอยู่แล้วส่วนมากไปในระดับต่ำ เพราะฉะนั้นพอใครตายปั๊บนั่นนะก็เป็นอันขาดกันไปเลยเป็นส่วนมาก อันนี้เป็นอุบายวิธีหนึ่งเหมือนกันนะที่ท่านเอาไปใช้ กำจัดความกลัวผี ไว้ตอนเวลาญาติตายว่าเดี๋ยวก็จะมาหามาทักทายเราไม่มีทางแล้วนะโม้กันไปอย่างนั้นนะ โลกสันนิวาสเนี่ยกว้างขวางใหญ่โตนะ พอไปปั๊บแล้วก็ไปตามกรรมกรรมเนี่ยก็วิจิตรซะเหลือเกิน ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะมาเกี่ยวข้องกันอีกนะมันเอาเหตุเอาปัจจัยอะไรมา เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็หมดความเกี่ยวข้อง แต่เพียงแต่เรายังไม่ตาย และคนที่ตายเรายึดเอาเป็นลูก เราก็เศร้าโศกเสียใจไปซึ่งตัวเขาเองเขาไม่รับรู้กับความเศร้าโศกเสียใจของเราหรอก ไม่ได้มีสงสารหรอกเวลาเราเศร้าโศก ก็เหมือนเวลาที่ ลูกคนอื่นเขาตาย เราเศร้าโศกไหม ก็ไม่เศร้าโศกเพราะไม่ใช่ลูกเรา ไม่ใช่ลูกเรา ทีนี้เกิดมาตายแล้วก็เราเศร้าโศกเพราะอะไรเพราะเป็นลูกเรา พอตายแล้วก็หมดความเป็นลูกเราแล้วนะแล้วก็เศร้าโศกกันอยู่ได้พี่ลูก ก็ตายแล้วจะยังเป็นลูกเราก็ไม่ตายนะสิมันตายแล้วพ้นความเป็นลูกเราไปแล้ว แล้วเศร้าโศกเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อจริงๆเศร้าโศกกันในอากาศว่างๆอย่างนั้นทำนองนั้น อุบายวิธีนี้ดีนะมันเป็นเหตุให้คนสะกดความเศร้าโศกดีนะ เต็งก็สอนไว้ในตำรา แนะนำ หมดความเกี่ยวข้องตัดขาดกันไปเลย
ที่เขาเศร้าเนี่ยเขาเศร้าถึงอดีตนะคะ
เศร้าอะไร
เขาคิดย้อนไปถึงอดีต ถึงที่เคยเกี่ยวข้อง
ก็นั่นแหละใจก็เนี่ยแหละ
นั้น ไม่ใช่ปัจจุบันหรืออนาคต
อดีตก็จริงแต่ว่าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับว่าสัมพันธ์กันว่าเป็นแม่เป็นลูกกันแหละ
เมื่อก่อนมันเป็นนะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีความยึดว่าเป็นแม่เป็นลูกเพียงแต่อาศัยอดีตสัญญา นะสำคัญอย่างนั้น แต่ทีนี้ถ้าเราคำนึงถึงว่า หมดกันแล้วนะความเป็นแม่เป็นลูก มันบรรเทาไปได้ ไม่ได้ตัดขาดรักกันมานานจะให้เศร้าโศกปั๊บมันไม่มีหรอก แต่คำนึงถึงข้อนี้บ้าง ว่าเศร้าโศกไปยังไงก็ไม่มีใครที่ไหนมารับรู้ความเศร้าโศกของเรา เราบ้าเศร้าโศกอยู่คนเดียวพูดอย่างนี้ก็เดียวกัน <laughs> ไม่มีใครรับรู้ ถ้าหากว่าเขาเป็นเทวดาหรือว่าเป็นผู้ที่ อยู่ในฐานะที่จะรับรู้เราจริง